สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาวาดทศกัณฐ์กันนะครับ ไม่ได้เจอกันมานานเลยครับ ท่านผู้ชมวันนี้ วันนี้ก็วาดทศกัณฐ์วาดเครื่องประดับหูไปนะครับ แล้วก็วาดหูวาดตามจินตนาการด้วย ล้วนๆ แล้วก็ไปไปดูจากพี่บาสพี่เบกชาแนลพี่ขวดก็เลยวาดเป็นครับ อันนี้ก็จะวาดคิ้ว แล้วก็วาดเครื่องประดับบนหัว แล้วก็วาดเหมือนคิ้ว แล้วก็มีตา มีปาก มีอะไรครบ มีมี มีจมูก มีตา มีฟัน มีเขี้ยว แล้วก็วาดชุดเกราะตรงอก แล้วก็วาดชุดเกราะยาวๆ
ทำไมหนูถึงวาดทศกัณฐ์ครับ
อืมจินตนาการล้วนๆเลย
เหรอทำไมถึงวาดทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เขาเป็นใครครับ
เป็นราชา เป็นราชันแห่งลงกา
ลงกาเมืองอะไรลูก
เมือง
เมืองที่ต่อสู้กับใคร
เมืองที่ต่อสู้กับพระรามกับพระลักษณ์
อ๋ออ๋ออ้าวทศกัณฐ์นี่เขามาจากไหน
แล้วก็ แล้วก็ในที่สุด
อืม
ทศกัณฐ์ก็โดนศรของพระรามปักตรงอก
อืม
อันนี้ก็วาดเครื่องประดับ แล้วก็มีแขน
อืม
โผล่ออกมา
ทศกัณฐ์มีกี่พัก
มียี่สิบพัก
มีสิบพัก
สิบพัก
มีกี่กร
ยี่สิบกร
ยี่สิบกรอืมเก่งนะเนี่ยทศกัณฐ์แต่ก่อนเกิดก่อนที่จะมาเกิดเป็นทศกัณฐ์เขาเป็นอะไรมาก่อนลูก
นนทก
นนทกเขาทำหน้าที่อะไรครับนนทก
ล้างเท้าให้เทวดาบนเขาไกรลาส
อืมแล้วทำไมเขาต้องมาเกิดเป็นทศกัณฐ์อ่ะลูก
เขาโดนพระนารายณ์ตัดหัวและสาปให้มาเป็นยักษ์
อ๋อ
แล้วก็ก่อนที่มาเป็นยักษ์ เขาลือกันว่า
อืม
นนทกได้เกิดไปเป็นเปรต
เหรอ
บนบนเขาของพระอิศวรอีกครั้ง
อ๋อก่อนจะมาเกิดเป็นนี่เหรอ
นี่ ว่าซิกแพค
มีซิกแพคด้วยเหรอทศกัณฐ์นะ
ใช่
อ้าวแล้วทำไมนนทกต้องถูกพระนารายณ์ตัดหัวล่ะลูก
เอานิ้วเพชรไปไปชี้ใส่เทวดาจนตาย
อืม
อันนี้เริ่มวาดเลย
นิ้วเพชรเอามาจากไหน
พระอิศวรประทานพรให้
โอ้พระอิศวรประทานพรให้
ใช่
โอ้ทำไมพระอิศวรต้องประทานพรให้อะลูก
เพราะว่าเทวดามากลั่นแกล้งนนทก
อืมนนทกก็เลยทนไม่ไหวอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อนนทกก็เลยไป
อันนี้วาด
อะไรลูก
วาดพระขัน
อืมนนทกก็เลยไปต่อไปขอพรจากพระอิศวรนี้เหรอทนไม่ได้เหรอครับ
ใช่
อ๋อ ม แล้วพระอิศวรใจ
อันนี้วาดกระบองกับพระขัน
อืมพระอิศวรใจดีก็เลยให้อะไรมานะ
นิ้ว
อืมนิ้วเพชรนิ้วเพชรมันมีอานุภาพยังไงอ่ะทำไมแบบ
เพชร อัน อันนี้วาด ว่า เอออาวุธมันอีก
อืม ยังอธิบายนิ้วเพชรไม่อธิบายเลย นิ้วเพชรยังไง
แล้ว ก็มีพระขันเล็กๆอันนี้ก็เป็น
นิ้วเพชรเหรอ
กระบองลูกตุ้ม
อืมขออนุญาตถามครับนิ้วเพชรนี่เป็นยังไงครับ
อานุภาพร้ายแรง
ชี้ไปที่ตรงไหนใครก็เป็นยังไง
ตายหมด
ได้ โอ้แต่ว่าพระนารายณ์เก่งนะปราบได้ยังไงเนาะเนี่ย พระนารายณ์แปลงกายเป็นอะไรนะ
พระนารายณ์เป็นตำรวจของสวรรค์เลย
เหรอ <laughs> สมบัติสวัสดิ์เลยเหรอ
ถือว่าเป็นทหารเลยก็ได้
เออพระนารายณ์แปลงกายเป็นอะไรนะ
ว่าได้ แปลงกายเป็นนางอัปสรสวรรค์
อืมอัปสรสวรรค์แล้วก็มาทำอะไรต่อ
มาเกี่ยวนนทก
มาเกี้ยวนนทกพารำใช่ไหม
ใช่อันนี้เริ่มวาดอีกส่วนหนึ่งแล้ว
อ๋อ เออไม่เป็นไร <laughs> หมอนตก อืม
อืมอันนี้วาดอีกอาวุธอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ วาดอีกวาดอีกวาดเยอะๆเลยจะได้สวยๆ
อันนี้กล้องกระดาษหนูเอียงแล้วเนี่ย
ใช่ กระดาษเอียง
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เริ่มวาด ขม่า และก็
<laughs> เดี๋ยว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 
เข็มขัดด้วย
<laughs> อันทศกัณฐ์มีพระเข้ามาด้วยเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็เข็มขัด
เขาเรียกโจงกระเบนหรือเปล่า
เข็มขัดแล้วก็มีซิกแพค
อืม
เข็มขัดแล้วก็มีแบบนี้
อืม
นี่วาดธนูวาดลูกศรวาดอะไรเต็มครบมือ
อืม
ส่วนนี้มันมือปัดชิ่วชิ่วชิ่วแมลงวัน
อันนี้ทำอะไรแล้วนะเสร็จแล้วเหรอ
ระบายสี
อืมใช้สีอะไรคะ
สีเมจิ
อืมสี marker
สี marker อันนี้ระบายสีเขียว
ทำไมทศกัณฐ์สีเขียวอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
ตามตำราเขา
ตามตำรา ระบายสีตามตำราเลยเหรอ
ใช่นี่ระบายทั่วทั่วทั่วระบายตรงนี้ก็ระบาย
อืม
ถ้าใครเห็นวาดยากแต่จะพาวาดง่ายๆแบบเล็กๆน่ารักน่ารัก
ทศกัณฐ์มีน่ารักด้วยนะ
ใช่ตอนมันเด็กๆไง
เหรอ
วาดเป็นนะ
อืม
นี่เริ่ม
ทศกัณฐ์มีเมียชื่ออะไรบ้างนะ
นางมณโฑ
อ๋อ นางมณโฑ
นางสีดา
นางสีดาเป็นลูกไม่ใช่เหรอ นางสีดาน่ะเป็นลูกของทศกัณฐ์กับนางมณโฑใช่ไหมที่เกิดจากข้าวปั้นทิพย์ใช่ไหม
ใช่
เออ นางมนนาง <laughs> นางสีดาไม่ใช่เมียนางสีดาเป็นลูก แต่ว่านางสีดาเป็นเมียของใคร
พระราม
พระราม อืม เก่งมาก
ในอนาคตภาคหน้า
เนี่ยคนฟังนะเดี๋ยวน้องก็จะว่านางสีดา <laughs> โอ้เขียว อันนี้คืออะไรคะลายอะไรเนี่ย
กางเกงสีดำ
อืมทศกัณฐ์เป็นกางเกงก็เหรอ
ใช่
เมื่อกี้เป็นผ้าขาวม้า ตอนนี้เป็นกางเกงแล้วเหรอ
ไอ้มันมีกางเกงกับผูกข้าผ้าขาวม้าด้วย
ก็เรียกสบายหรือเปล่า อะไรนะถูกอะไรนะเขาเรียกอะไรโจงกระเบน
กระเทยสนุก กระเทยสนุกใส่สบาย
<laughs> โจงกระเบน
จุงกระบีนนั่นแหละ
อืม น่าจะน่ากลัวนะทศกัณฐ์เนี่ย
น่ากลัวอะไรอันนี้ใส่ถุงมือนี่ ใส่ถุงมือ
เนาะทำไมทศกัณฐ์ใส่ถุงมือ
มันหยิบอันอื่นยากหยิบแล้วร้อนมือ
ที่คิดเองหรือมั่วหรืออะไรเนี่ย
คิดเอง
<laughs> ทศกัณฐ์ใส่ถุงมือ
<laughs> แล้วก็จะระบายตาม ต่อเลย
<laughs> ตามันเป็นสีแดง
อ่ะก็ตามันเป็น มันเป็น มันโกรธไง
อ๋อ
แค่มันโกรธฉัน
อันแดงๆนั่นคืออะไรครับ
ขันและนี่ก็สบาย
โจงกระเบน
สบาย สบาย แล้วก็จุกกระเบนนั่นแหละ
อ่าสบายของผู้หญิงจ้ะ
อันนี้ระบายตรงเกล็ดปลาเลย
คืออะไรเกล็ดปลา
<laughs>
ทางทศกัณฐ์มีเกล็ดปลา
เขาเอามาทำเขาเอามาทำแบบนี้
เกราะเหรอ
มันเป็นเกราะสีฟ้าฟ้า
อ๋อ น่าจะเป็นชุดเกราะ ไม่น่าจะใช่เกล็ดปลานะทศกัณฐ์ไม่ใช่ปลา
อันนี้ก็มี มีเครื่องประดับตรงหูเป็นเกราะเอาไว้ป้องกันหู
อืม อืม <laughs>
อืมเริ่มระบาย หอกวันแล้วนะ แล้วก็มี
มีอาวุธพิเศษอะไรบ้างทศกัณฐ์นะลูก
อืมมีจักร
อืม
มี มีธนู
ธนู อืม
วิชัยโมลี
อืม
แล้วก็มีหอก
อืม
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ อย่างวะเนี่ยคืออย่าง
ไม่รู้
ลูกตุ้ม
<laughs> รอรู้ทุก
เมื่อกี้หนูเปิดดูอีกหน้าหนึ่ง
<laughs> ลูกตุ้มเหรอ
อันนี้เริ่มระบาย
อันนี้ระวะวันนี้วาดกับระบายสีไว้นานแล้วนะเนี่ย เป็นสองสามเดือนแล้วเนี่ย ยังไม่มีโอกาสได้พากย์เสียงวันนี้เพิ่งมีโอกาสพากย์เสียง ตอนนั้นน้องเกื้อไม่สบายมาก เป็นไข้หวัดสายพันธุ์ เอ กับสายพันธุ์ บี ต่อกัน
ใช่
ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเสียงแหบเลย วันนี้กลับมาแล้ว อืม
อันนี้เริ่มระบายชุดขอตรงคอด้วย
คิดถึงผู้ชมไหม เอาใส่สีแดงเหรอคะ
ใช่ อะไรเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
ผู้ชม
นี่มันสองทุ่มครึ่งแล้ว
เมา
ถ้าก็เลยนี่มันอัดคลิป อันนี้อะไรสีแดงนะลูก
อืมอันนี้เป็น
ทำไมอันนี้มันเหมือนอมยิ้มจังข้างล่างนะ
ไม้มันกับนี่มันกระบอง
เอาเหรอ
ใช่กระบองไม้
<laughs>
นี่อันนี้พักไปสักแป๊บหนึ่งทำต่อ อันนี้ เลือกสีผิดนะครับ
<laughs>
ใช้สีอีกแล้ว
อันนี้คืออะไร
ลืมว่าจัก
เออหรือว่าจาก
มันเกิดกับวายอันนี้ก็ลืมอย่างอันนี้เริ่มระบายสีต่อระบายจัก
อืม อ๋อ ถ้าถ้าใช้สี marker นี่มันไม่ มันไม่ติดเส้นใช่ไหมมันไม่ปิดเส้นใช่ไหม
ใช่ อันนี้เริ่มระบายอันอื่นแล้วไม่ต้องย้ำเส้นด้วย
มันก็จะได้ไม่ต้องย้ำเส้น อืม แต่ว่าแต่ว่าสีมันทะลุนะถ้าสี marker อะแต่ถ้าสีอะคริลิกมันไม่ทะลุนะ
สีนี่เหรอ
ไม่อะคริลิกอะสีเนียนๆอะนุ่มๆอะแต่ว่ามันที่หนูต้องย้ำเส้นเพิ่มอะ
อืมหนูไม่ชอบหนูชอบสีนี้ทะลุก็ดี อะไรก็ดี นี่
นี่เลย
นี่เป็นเกาะใหม่ด้วยครับท่านผู้ชม
<laughs>
ถ้าคลิปไหนมีโอกาสได้กินอะไรดิบๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทำต่อ
อะไรกินอะไรดิบ
รอบหัวครับ
ๆ <laughs> มันเขียนว่าอะไร
อันนี้จะเขียนว่าเนี่ย
ทศกัณฐ์
อันนี้เขียนคำว่าทศกัณฐ์นะครับนี่ทอดอทศทออันกอทันทศ
<laughs> ไม่ใช่
ทัน
ทออุสอทศกออะนอกัน
ทศกัณฐ์นี่แม่บอกนะนี่
<laughs> เหรอ
ยังไงยังไง
อืมตัว
โอ้เขียนนอนเนนดอเด็กต่อเต่าทอถุงทหาร
เขียนถูกไหมเนี่ย
บายบายปุ๊จิโจ